มีคนถามว่าอยากอัปเกรดเครื่องเสียงให้ดีขึ้นโดยใช้ลำโพงชุดเดิมทำได้ไหม ต้องบอกว่าทำได้ครับ หลายคนนะครับที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนลำโพง เพราะว่าไม่อยากแกะแผงประตูเลยก็ตามนะครับ จริงๆแล้วสามารถทำได้ครับ การอัปเกรดเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ คือถ้าไม่อัปเกรดทางด้านของต้นกำเนิดเสียงก็เป็นปลายทาง ซึ่งโดยทั่วไปตอนนี้เรามักจะให้เปลี่ยนลำโพงเพราะว่าปลายทางลำโพงก็จะเสียงดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนลำโพงครับ อัปเกรดง่ายๆด้วยการใส่ตัวนี้ครับ Amp Processor ครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับทำมาขนาดเล็กแล้วก็เอาไปติดตั้งนะครับ เสริมต่อจากวิทยุเดิม แล้วเดี๋ยวนี้เราก็มีระบบ plug and play ซึ่งเสียบจากวิทยุเดิมเข้าตัวนี้ได้ แล้วก็ออกไปที่ปลายทางไปที่ลำโพงนะครับ ก็จะทำให้ต้นกำเนิดเสียงดีขึ้นนะครับ สามารถจะปรับไม่ว่าจะเป็น equalizer นะครับ time alignment หรือต่างๆ ได้มากขึ้น ก็จะทำให้คุณภาพเสียงในรถดีขึ้นด้วยครับ แต่ทุกท่านครับมีเทคนิคง่ายกว่านั้นครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ อาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลแล้วมาแชร์กันนะครับ ก็คือการอัปเกรดสายครับแบบนี้ครับ อัปเกรดสายให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เป็นการอัปเกรดสาย ground ครับ คือคุณเดิน ground นะครับ เพิ่มอีกเส้นหนึ่งจากแบตเตอรี่ไปที่ตัวถังรถนะครับ ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ของเดิมคงไว้นะครับ แล้วเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ ลองไปเปิดเครื่องเสียงเดิมๆของทุกท่านดูว่าเสียงจะดีขึ้นแค่ไหนครับ แล้วถ้าดีขึ้นยังไงมาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับ